สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับพื้นที่ส่วนกรูนะคะ วันนี้แหมเห็นกล่องมาแล้วเนาะแน่นอนที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับสาวกเลโก้ LEGO Harry Potter นั่นเองนะคะ ที่เห็นเลยใหญ่โตอลังการก็จะเป็น Hedwig อันนี้จะเป็นเซตที่ออกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ คือปี สองพันยี่สิบ มี minifigure สองตัว จะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กับเฮดวิกนั่นเองแน่นอนอันนี้อาจจะต่อยากขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเขาเขียนหน้ากล่องเป็น สิบ บวก มีอีกอย่างอันนี้ข้างหลังสำหรับใครที่สนใจไปซื้อมาต่อเนาะเขาก็จะมีขนาดไว้ให้ดูนะคะ ว่าปีกเนี่ยกลางกว้างสุดมันจะอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า นิ้ว เพราะฉะนั้น สิบสามจุดเก้า นิ้วก็ประมาณไม้บรรทัดกว่าๆเนาะต่อก็ต้องหาที่เก็บกันด้วยนะทุกคน หัวถึงหางอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วแกะเลยดีกว่า เริ่มมา ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดถุงหนึ่งเนาะสองสามสี่มีแค่สี่ถุงเอง สติกเกอร์หนึ่งแผ่น สองร้อยสิบหก ขั้นตอน เฮ้ย อันนี้ถือว่าไม่เยอะเนาะ แล้วก็ได้ตัวใหญ่ด้วยบอกกันเลยดีกว่าทุกคน
A few moments later.
และแล้วเราก็ต่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเซตนี้เนี่ยเราใช้เวลาต่อไปประมาณ สอง ชั่วโมง ไม่ยากมากหลักๆจะเป็นในเรื่องของกลไก อ่า มันมีกลไกด้วยเนาะ ให้ดูตัว minifigure ก่อน มีด้วยกันสองตัว คือแฮร์รี่ เนาะ แฮร์รี่มาในชุดนักเรียนนะ มีผ้าพันคอด้วย แล้วก็จะมีเฮดวิก เฮดวิกอยู่ข้างๆเนาะ ก็จะเป็นสอง minifigure ที่ได้มาสำหรับเซตนี้ โดยที่เขาก็จะมีแท่นสวยงามให้ต่อ ตัวไฮไลท์ก็คือตัวเฮดวิกที่เขาบอกว่า ปีกถึงปีกเนี่ยประมาณหนึ่งไม้บรรทัดก็จริงของเขาแหละ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนฐานนะ จะมีฐานที่มีป้ายเขียนว่าเฮดวิกนะทุกคน มีตัวจดหมายนะคะที่เฮดวิกเนี่ยเขาหนีบมาหนีบมาส่ง แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นตัวเฮดวิกเลย กลไกของเขามันก็คือการที่เฮดวิกสามารถขยับปีกได้แหละทุกคน นี่มันจะมีสองเกลียวตรงนี้นะคะ ที่จะให้สำหรับหมุน ฟืบ หันแน่ เห็นไหมทุกคนปีกขยับได้ ขยับได้แบบเป็นจังหวะคลื่นด้วยนะ เพราะว่าเหมือนแบบเขาทำกลไกมาเนี่ยก็คือให้ตัวปีกเนี่ยมีสองขยักก็คือตัวนี้เป็นปลายปีก แล้วก็ตรงนี้เหมือนต้นแขนอะก็คือเป็นต้นปีกของเขา ด้านหลังจะบอกว่า detail ด้านหลังก็ดีนะ จะเป็นขนหางอะของตัวเฮดวิกก็คือมันช้าตรงนี้แหละทุกคนก็คือการต่อขนปีก การต่อขนหาง ซึ่งเขาทำ detail มาให้แบบทำทีละช่อเพื่อให้มันเหมือนจริงมากที่สุดแล้วก็สวยที่สุด สิ่งที่เราชอบอีกอย่างก็คือลูกตาของเฮดวิกลูกตาทำมาสวยมาก แล้วก็ทำ position ได้ดีแบบที่ไม่ใช่เฮดวิกตาเหล่อะสำหรับเซตนี้เราได้มาที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนอะสั่งมาจาก Shopee นะคะ มาคั่นก่อนระหว่างที่สินค้า pre-order เรายังไม่มา คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน แล้วสาวกเลโก้ไม่ไม่เซ็งแล้วเนอะเราเอามาต่อให้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเซตต่อๆไปอีกนะ สาวกเลโก้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ คลิปนี้เราก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ